นี่การเข้าป่านะคะ เราก็จะเจอหลาย ๆ อย่างนะคะ ในป่ามีแบบสวยๆสวยๆก็มีเยอะนะ อันนี้คือป่าหลังบ้านจริง ๆ นะคะด้านนั้นก็จะเป็นแบบเข้าไปด้านใน ประมาณ 400-500 เมตรนะคะ ก็จะถึงบ้านเรา นี่ก็จะเป็นป่าแต่ไม่ใช่ที่ของเราหรอก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพามาดูดอกไม้ชนิดหนึ่งคือสีสวยมากๆเลยนะคะ สีชมพูสวยๆสวยๆแล้วก็มีลูกนะคะ เป็นผลไม้ป่าที่กินได้นะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่สวยจริง ๆ นะคะ ดอกของเขาก็สวยๆสวยๆแบบนี้เลย นี่อันนี้ลูกสุกนะคะ ลูกสุกของเขานะ กินได้นะคะ ตัวนี้เป็นตุ้มหูนางฟ้านะคะ แต่ว่าอยู่บ้านเขาจะเรียกว่าต้นก้ามปูนะคะ เป็นตุ้มหูนางฟ้านะคือดอกเขาสวยนะ ทุกคนแบบนี้เราต้องปลูกไปขายแล้วแหละ เดี๋ยวเอาเม็ดมันไปปลูกขาย <laughs> เป็นธุรกิจ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นดอกนี่ก็จะมีผลนะคะ ผลของเขานะคะ ก็จะให้เป็นนกหนูกระรอกกระแตกินนะคะ ว้าว นี่สวยๆสวยๆเลยนะคะ เยอะๆเลยนะอุ้ยดกมากเลยต้นนี้นะคะ ดอกกำลังบานก็มีนะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะ ธรรมชาตินี่ทำให้เราสดชื่น เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูอย่างอื่นนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ